มาดูข่าวนี้กันต่อค่ะ เป็นเรื่องราวของกล้องวงจรปิดที่จับภาพนะคะ หญิงสูงวัยทำทีมาซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก่อนที่จะฉวยจังหวะค่ะ ฉกเอาลอตเตอรี่ที่แผงเนี่ยหายไปกว่า100ใบทีเดียว มูลค่าความเสียหายก็กว่า 10,000 บาทค่ะ นี่นะคะก็เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านราชาโชคสาขา 3 อยู่ที่บริเวณหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะริมถนนราชดำเนิน เขตเทศบาลนครนครราชสีมาโอ้โหอยู่กลางเมืองเลยนะคะ ก็เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งอายุก็ประมาณ 60 ปีแล้ว ถือกระเป๋าเงิน 1 ใบค่ะ แล้วก็ถือหนังสือพิมพ์มา 1 ฉบับทำทีก็เดินเข้ามาเหมือนกับมาเลือกซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก่อนที่จะอาศัยจังหวะที่พนักงานขายเขาเผลอค่ะนำเอาหนังสือพิมพ์นะคะไปวางปิดที่บริเวณแผงลอตเตอรี่ แล้วก็ฉกขโมยลอตเตอรี่ไปนับได้100ใบนะคะ มูลค่าเนี่ย 10,000 บาท โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ โดยผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านราชาโชคสาขา 3 ค่ะ ไปพบกับนายปนัสแต่งทรัพย์อายุ 52 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุมีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งค่ะ รูปร่างตัวเล็กอายุประมาณ 60 ปี ขับรถเก๋งมาด้วยนะคะคุณผู้ชม เป็นรถเก๋งสีขาว ไม่ทราบยี่ห้อ ไปจอดอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามร้าน จากนั้นหญิงสูงวัยคนนี้ก็เดินข้ามถนนมา แล้วก็ มาด้วยการถือกระเป๋าเงินมาด้วย1ใบ ในมือถือกระเป๋าอยู่นะคะ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ด้วย1ฉบับ
อืม
ทำทีมาขอดูลอตเตอรี่ชุด2ใบ1ชุด แล้วทีเนี้ยเขาก็รออาศัยช่วงจังหวะเจ้าของร้านเผลอค่ะ เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยที่ถืออยู่เนี่ยไปวางปิดเอาไว้บนแผงลอตเตอรี่ แล้วก็แอบดึงลอตเตอรี่ที่อยู่บนแผงไปทั้งชุด5ใบ แล้วก็ชุด2ใบ ทางร้านบอกโอ้โหถ้ามานับรวมดูเนี่ยเป็น100ใบเลยนะคะ ที่โดนขโมยไปเนี่ยมูลค่าความเสียหายกว่า
ค่ะ
10,000 บาทเลยทีเดียว ตอนนี้เจ้าของร้านนำคลิปหลักฐานนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับร้านของเขาเอง แต่ว่าที่สาขาอื่น คาดว่าคนร้ายก็น่าจะเป็นพรรคพวกเดียวกันเนี่ยแหละ
อืม
เพราะลักษณะการก่อเหตุคล้ายคลึงกันมาก อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมคนร้ายพวกนี้มาดำเนินคดีให้โดยเร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ